สวัสดีครับทุกคนสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมนะครับ iMac มีกุศลเช่นเคยนะครับทาง YouTube โอเคครับวันนี้นะครับผมก็จะมาบอกนะครับวิธีเพิ่มความจำมือถือนะครับ โดยที่เราจะไปลบไฟล์ ขยะหรือว่าไฟล์ cache นะครับในไลน์ของเรานะครับ ก่อนอื่นนะครับก็เข้าไปที่ ไลน์เลยนะครับ พอเข้ามาหน้านี้แล้วนะครับให้เรามองหานะครับตรงรูป ฟันเฟืองหรือว่ารูปตั้งค่านะครับ ที่อยู่ด้านบน ขวานะครับ กดเข้าไป พอกดเข้ามาแล้วนะครับ มองหาคำว่า แชทนะครับผม แชท แล้วก็กดเข้าไปครับผม พอมาถึงหน้านี้นะครับ ให้เราปัดขึ้นนะครับ แล้วมองหาคำว่าลบประวัติการแชททั้งหมด แล้วก็ลบไฟล์ในห้องแชท นะครับทั้งหมดนะครับผม เราจะมาเคลียร์นะครับไฟล์ พวกไฟล์ cache ไฟล์ประวัติต่างๆ ที่เราเคย คุยมาตั้งแต่เราเริ่มเล่นไลน์นะครับ มันจะเยอะเท่าไหร่เราเข้าไปลบกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปลบที่ประวัติการแชททั้งหมดนะครับ กดเข้าไปครับผม มันก็จะเด้งขึ้นมาว่าถ้าลบแล้วคุณจะไม่สามารถ ดูประวัติการแชทได้อีกนะครับ ต้องการดำเนินการต่อหรือไม่นะครับถ้าใครมีข้อมูลที่คุยค้างไว้แล้วก็ ทำการเซฟไว้ก่อนนะครับผมถ้าใคร ไม่ต้องการที่จะเก็บข้อมูลที่เราแชท ไลน์ต่างๆ อะไรเราก็กดลบได้เลยนะครับ ผมก็จะกดลบนะครับผม มันก็จะลบไปนะครับ ทีนี้เราจะมา ลบไฟล์ในห้องแชทนะครับผม ก็กดเข้าไปนะครับ ตรงไฟล์ ลบไฟล์ในห้องแชทนะครับ ตอนนี้มันก็จะเด้งขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งครับว่าเมื่อลบไฟล์เวลา เก็บรักษาไปแล้วคุณจะไม่สามารถ ดูไฟล์นั้นได้อีกนะครับ ก็เช่นกันนะครับ เหมือนกับตัวแรกนะครับ ถ้ามีไฟล์อะไรที่สำคัญคุยค้างไว้ก็ทำการบันทึกไว้ก่อนนะครับ กดลบไปเลยครับผม กำลังลบนะครับ แค่นี้นะครับก็สามารถ นะครับเพิ่มนะครับไฟล์ ความจำนะครับในมือถือของเราได้แล้วนะครับ โอเคครับ ประมาณนี้นะครับสำหรับการมาแนะนำวิธีการเพิ่มความจำโดยวิธีการเข้าไปลบไฟล์ cache ใน LINE นะครับ ของเรานะครับผมโอเคสำหรับวันนี้นะครับคงมีแค่นี้ที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่อง iMac มีกุศลด้วยกันแล้วกันไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ